สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเต้แล้วนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเต้ก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำด้วยนะ แต่อยากรู้ไหมว่าเด็กๆ เราจะมาทำอะไรกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ เด็กวัสดุอุปกรณ์ในการทำวันนี้นะคะ ก็จะมีสีเทียนค่ะ และดอกไม้ต่างๆนะคะ และก็มีไม้แหลมอันนึงค่ะ แล้วก็มีกระดาษลังของคุณครูเต้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษลังก็ใช้สมุดวาดเขียนได้นะคะ สีเมจิกเดี๋ยวครูเต้ขอใช้เพื่อที่เด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ แต่เด็กๆจะวาดด้วยสีเทียนนะคะ ทีนี้อยากรู้ไหมว่าเราจะทำอะไรกัน ถ้าอยากรู้แล้ว ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เนื่องจากที่คุณครูเอากิจกรรมสร้างสรรค์อันนี้มาให้เด็กๆทำนะคะ ก็เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตมากเลยนะคะครูเต้ก็เลยอยากจะเอาต้นไม้เนี่ยดอกไม้เนี่ยนะคะ ใบไม้นะคะ มา ประดับตกแต่ง เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆนะคะ ก็ใช้สีเทียนของเด็กๆนะคะ แต่ครูเต้จะขอเป็น สีเมจิกนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เห็นชัดนะคะครูเต้จะใช้กระดาษลัง ถ้าเด็กๆมีก็ใช้กระดาษลังได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้สมุดวาดเขียนของเด็กๆได้เลยนะคะค่ะ คุณครูก็จะวาดแจกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้มาใส่แจกันกันค่ะ ครูเต้ได้วาดแจกันแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ตกแต่งลวดลายแจกันได้อย่างสวยงามเลยนะคะ อาจจะทำสวยกว่าครูเต้ก็ได้นะคะ อันนี้ลวดลายแจกันของคุณครูนะคะ และครูเต้ ก็จะทำลำต้นของ ดอกไม้ที่เราจะใส่เข้าไปนะคะเด็กๆ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ครูเต้ก็จะเอาไม้จิ้มนะคะ ลงไป อันนี้ถ้าเด็กทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วย จิ้มลงไปได้นะคะ เจาะลงไปนะคะ มันก็ต้องใช้แรงหน่อยนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะเด็กๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆจะเจาะเองนะคะ แต่ถ้าเจาะไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กใช้สมุดวาดเขียนเนี่ยคือกระดาษมันก็จะบางมันก็จะเจาะได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็กระดาษลังมันก็จะมีความหนากว่ากระดาษวาดเขียนหน่อยนึง ทีนี้ครูเต้เจาะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ นี่ครูเต้ก็จะนำดอกไม้มาใส่ตรงที่รูครูเต้เจาะไว้นะคะ อันนี้ครูเต้ไปเก็บมานะคะ เห็นมันหล่นก็เลยเอามา ประดิษฐ์ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เด็กๆอาจจะใช้ดอกไม้ ที่หล่นตามพื้นดอกหญ้าได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ค่ะผลงานของคุณครูดอกไม้ในแจกันค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆครูเต้ก็ฝากผลงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ดอกไม้แจกันของเด็กๆ เป็นยังไงเอ่ยครูเต้อยากเห็นจังเลยนะคะ ก็เด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายภาพนะคะ ส่งผลงานมาในที่กลุ่มไลน์ของห้องเรานะคะค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย